ส่วนแกนี่ตะม่อนตังทอนน่ารำคาญจริงเลย
ไปก่อนละเจ๊อย่าบ่นมากนะเดี๋ยวแก
โห ได้มาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ฉันไม่เสียตังค์ซื้อแกหรอกอีพี่ดี โอ้ย ได้เยอะ
เอ๊ะ น้องติ่งนี่ ขนมที่กินอยู่ก็มีแต่ร้านฉันนี่นาที่ขาย แต่มาแต่ละทีก็ไม่เห็นจะเคยซื้ออะไรสักทีหนึ่ง แปลกใจจริงๆ
เจ๊
อะไรไอ้นี่ จะเอาอะไร
เจ๊ผมจะบอกว่าผมมาจัดของหลังร้านเสร็จหมดแล้วจะให้ผมทำอะไรอีกไหมเนี่ย
ดีดีแต่ว่ามีอะไรให้ดูหน่อย เสือว่าขนมเนี่ย ร้านแถวๆนี้มีขายหรือเปล่า
ผมว่าร้านอื่นไม่น่ามีนะเจ๊ร้านอื่นเขาไม่ค่อยเอามาขายอะผมเห็นแต่ร้านเจ๊เนี่ยแหละที่เอามาขายนะทำไมอะ
ฉันคิดว่าเยติ่งเนี่ยขโมยของร้านเราแน่ๆเลย
ฮะเจ๊ติ่งเนี่ยนะ
ฉันแค่สงสัยนะ ฉันคิดว่าเยติ่งเนี่ยต้องขโมยของร้านเราแน่ๆเลยเพื่อความแน่ใจเนี่ยแกเนี่ยไปเช็คที่บ้านเยติ่งให้หน่อย ว่าขโมยของไปจากร้านเราหรือเปล่า
ได้เจ๊จัดการให้ เจ๊ติ่งเขาจะอยู่บ้านปะวะ แต่เหมือนไม่มีใครอยู่เลยเนี่ย เขาจะเป็นขโมยจริงเหรอวะแค่ขนมเนี่ยต้องมาขโมยเลยเหรอ สงสัยเจ๊ดีน่าจะคิดมากแล้วคนเดียวเหรอมั้ง ฮัลโหลเจ๊ครับ ผมอยู่หน้าบ้านเจ๊ติ่งแล้วนะ แต่ผมไม่รู้จะต้องไปหาจากตรงไหนอ่ะ โอ้ยอย่าเพิ่งว่าผมสิเจ๊ เดี๋ยวเข้าไปก่อนแล้วกันนะ ได้ถังขยะใช่ไหมเจ๊ ได้ ไม่ได้คิดมากไปเองใช่ไหมเนี่ย